Tumble Lunch
กูไปปรึกษาแล้ว
เราจนแล้ว เก็บตังค์ไว้
ไม่ มีพื้นฐานในการเล่นทั้งสิ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮล เฮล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 
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไอ้ปัญญาอ่อน
เป็นอะไร
เอาปัญญาอ่อน
กูไม่ได้ทำไอ้เหี้ย มึงคิดว่ากูจะโง่ถึงขนาดวางกับดักตัวเองวะ
เอา
ก็เป็นไปได้นะ
อ้าว
เราเอาจบเลย เอาจบเลย
จบแล้ว
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมอยากจะมาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้นานแล้วนะครับ อัดไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน 11นะครับ ก่อนเข้าเดือนธันวานั่นแหละ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมเล่น เป็นคลิปที่ผมเล่น R.E.P.O ครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะมีความ มึนๆงงๆอยู่บ้างนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คลิปนี้ครับมีคำหยาบค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีคำอุทานค่อนข้างจะบ่อย เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ งั้นก็รับชมกันให้สนุกผม enjoy นะทุกคน อันนี้มีอะไรอ่ะ เตียงนี้นอนได้ไหมอ่ะ
เอ๋มีไหมจ๊ะ
อยากสำรวจแมปก็ได้นะ
มีจริงไอ้เชี่ย
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
มีอะไร
มัน
ก็ยังอยู่อยู่นะ
ติ นหันไปมองห้องนี้ดิโอ้ยไอ้เหี้ย
นี่หันไปมองดูแกลอยได้เนี่ย
ลากครับปะ
ตัวนั้นมันไม่รู้ดิ
โอ้มันลากได้โอเค
แล้วบินแล้วทำไมมีปีก
โอ้แล้วมันบิน
อุ้ยเชี่ยกูนัด
แต่มีปีกอะไรมีนะ ฮะฮะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร อะไร
ตินกลับหลังหันเร็วนั่นแหละมึงเห็นคนที่เดินอยู่นั่นไหม
ลืม
ทำไมอ่ะ
ไอ้สูงสูงนั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมัน
คุณตีน
อ๋อ
เฮ้ย อย่ามาอ้วกใส่กันอย่างนี้ดิ
อะไรอ่ะ
คุณตีนเสียงเขาเท่เปล่า
ว่าไหนอ่ะ ทำไมมันเปลี่ยนไปอ่ะ อ๋อมันใหญ่
ละหลุดไปดี
อ๋อ ไอ้เหี้ย มึงใครเนี่ย
ได้
ตกใจออก้าเมื่อกี้คุณกับกีนละ แล้วไอเนี้ยมันราคามันจะลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย
ราคามันจะลดลงไปเรื่อยๆ
ไอ้ปืนนี่คืออะไร
อันไหนปืน นั่นไม่ใช่ปืน
อ้าวเหรอไม่ใช่อ่ะ
มึงดูยังไงเป็นปืนอ่ะ
นั่นไม่ใช่
อ้าว
Valuable Tracker อะไรชื่อมันน่ะ
ปืน
ไม่ได้อ่านอ่ะ
ดูกี่โมง
ดูอยู่แอบเบียดกันนะ
เกือบแล้วเมื่อกี้ วิ่งพุ่งมาเลยเมื่อกี้
ใครดับตะคริวตัดตะคริวนะ
ข้ารอดได้ไง ข้ารอดได้ไง
รอดไหมรอด
แล้ว
ใครล่วงลงไป
รถยังอยู่ใช่ไหมโอเครถยังอยู่รถ
อยู่
เราจะอยู่เราจะอยู่
ยังอยู่
เฮ้ยมันจะ
รถอยู่คนอยู่ไหม
เฮ้ย ใครร่วง
มีคนเสียงตัดมีคนเสียง
โดดเยี่ยม
เอ้า
ตัด
ตัว
ยุย
ไม่เป็นไร
ระวังยุยดีดใส่
แล้วเสียง
เฮ้ยกำไรเมกา
กำไรเมกา
ไม่แมน
ไม่นะ
เช็ดเคจริงด้วยขาย
พี่ตีนเอนเดอร์แมน
จำได้ไหมกัน
เอนเดอร์แมนเนี่ย
อย่าไปมองมันนะพี่
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไร
พูดยังไม่ทันคำเลยว่าอย่าไปมองมัน เฮ้ยจักรยานอ่ะ
คุณตีนรู้จัก Enderman ไหม
ได้นะ
ไม่ใช่ว่าหลายจริงก็ไม่ใช่หลายจริง
มันจะบ้าแล้วมันจะบ้าแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหแม่ง
เฮ้ยหมา หมาโดนหมา
เฮีย มันคือตัวอะไรเนี่ย
โ
ไอ้
เอาลงไปได้ป่ะ
ดนหมาไม่กัด
ล่าง
ใครจับไว้อะ
อุ้ย
โอ้
โอ้ยเชี่ยจักรยานแม่งแรงสัตว์
เชี่ย ทำไมมันดุจังวะ
ตัวอะไรอ่ะไอ้ผีแม่ง
คืออะไรอะ
ไล่กัด
ดุจัดอ่ะ
เออ
นี่ตัวที่น่ากลัวที่สุดในเกมตอนนี้
คุณน้องก้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวที่น่ากลัวที่สุดในแผ่นใหม่
เฮ้ยอย่าดิ้นเดี๋ยวล่วงกันหมด
ใครดิ้นไม่มีใครดิ้นเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮล
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
เฮล
ไม่ปลอดภัย กูรู้สึกไม่ปลอดภัยมันคืออะไร
เฮล คุณนัทอยู่ไหน
คุณนัทอยู่นี่
คุณนัท
หลงทางไม่ออกโอ้ยผมไม่เดินโอ้ยโมเมนต์ไปทางไหนวะเนี่ย
คุณนัทอยู่นี่
โดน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 
โอ้ แต่ไม่ได้บน
คุณนัทเฮล
ไฟปีนขึ้น
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ฮิว
ตัวไหนอะ
นู่นน่ะ
นู่นไอ้เหี้ย
เอา อ้าว ลงไปทำไม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเหมือน
มึงอยู่เรื่องอะไรด้วย
สอบจับ ตีน
มึงอะไรเลย รถกูไปแล้ว
กระถางนี่เราต้องเอาไปไหม
ติดตามเท่าไหร่ไม่เอากากกากนะ
มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างกากแต่ใช้ก็ได้นะ
ไม่ดีอ่ะ
อยากได้ก็เอา
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อโคเลคิงข้างหน้าเอาก็ได้
ไม่เป็นไรงั้นกูเอาเอง
เอาเหรอโอเคเดี๋ยวกูโดงเอา
ซื้อก็ได้ ผมรู้มันน่าจะซื้อ
โดนแน่ อะไรอะ
เฮ้ย
มันพ่นเลเซอร์ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่แต่คืออะไร ตัวไหนอะ
ไม่รู้ว่าจะดูมันโผล่มาแล้วก็ผลัก หรืออะไรสักอย่าง
ไอ้สีแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
เก็บอยู่นะ ว้าย
โอ้โหมีบอลมีบอลมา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 
อ๋อจิมมี่มาจิมมี่มา
เออคาถาจริงด้วย อะไรวะเนี่ย อุ้ยโคตรตึง
พูดอะไร
โอ้ตายเลย
ว้าว
อะไรอีกอ่ะ โอ้ยเชี่ยทำไมมันนัวจังอ่ะ
ไม่มี เยอะจังวะ
โอ้โห
แป๊บนึงนะอุ้ยเชี่ยลูกบอลแตก
เพิ่งเปิด
เฮ้ยสุดยอดโพชั่น
อ๋อนี่ห้องใคร
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะ
อ๋อ
Zero Gravity Potion ใครเนี่ยขอให้รถขอให้รถขอให้รถ
เอ้า
ขอให้รถหายไปเลย
รถเป็นหมื่นเลย
อ้าวออก้า
สุดยอด potion ไงล่ะ
ออก้า
แล้วมันจะหายไหมเนี่ย
ข้างบนนี้นี่อะไร
โอ้ย วิงการเดียมเลย
What the hell
ของหันษาเลย
อวดาเคดาบ้าเหรอ
มันทำไงได้อะ
เอาวาดาเครับล่าผมจะไปสาบใครให้มัน
ฟาดคนหัวแตกได้นะ
เป็นอย่าง
เอ๊ะเรารอตรงนี้ก็ได้มั้ง
โอ้ยเชี่ย
เอาตายแล้วล่ะ
ไอ้เชี่ย
เกือบตาย ดีกูจับไว้ดีกูจับไว้เกือบล่วงแล้ว
บอกแล้วเฮียมันฟาดคนตายได้ ผมไปทดสอบมาแล้วคุณนัท
ไอ้เหี้ยเกือบฆ่าคนตาย
อะไรอ่ะ
คุณตินเกือบตายอ่ะ
เกือบลงหลุมอะโฮมรันเลย
ไปดูใน footage เอานะ
อ่านไว้เหรอ
อาจอยู่ โอ้ยเชี่ยลูก
อ้าว
เสียงอะไร
มีคนก่อรถจริง
ไม่นะ
มีคนก่อรถจริง
ไม่ได้ยังไงวะนะ
คุณตินได้ฟุตเทจเยอะนะ
เอา เออ ถึกจังอะ
ขอบคุณครับ
มันถึกจังอะ
อย่าเพิ่งขายนะ
นั่นน่ะสิ
กดขายหรือยัง
มีตัง
เอาไอ้เหี้ยเอา
ไม่ทันกดไปแล้ว
โยนโยนลงไปโยนโยนโยนผมรันโยนโยนโยน โอ้ไอ้เหี้ยกูเกือบคิดว่าจะเท่แล้วกูคิด
เชี่ยอย่างแม่นอะ
เกือบ
ว่าจะโยนลงไป
เดี๋ยวคุณแอนจะชูบาร์
ใครเนี่ย
เอาไอ้เจตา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 
เฮ้ยเหี้ยตาเจอลูกตา
เอาตายตายตาย ไอ้ตัวอะไรวะ
ออกมาก่อน โอ้ยไอ้มันแบกหัวใครมา
หัวกู หัวกู
ขอโทษนะกูต้องรอดชีวิตว่ะ
ผมโดนลูกตา
สะดุ้งเลย
มันน่ากลัวมาก
ไปช่วยคนที่เหลือหน่อยดิมันมีตัวมอนเต็มหมดเลย
ไปด้วย
แป๊บนะ
เอ้าใครโดนลูกตาดูดไปตายวะน่ะ
รู้
ต้องเราลูกตาไปกับเราลูกตาไปกัน
แป๊บนึงเลือดเหลือสอง
โดนดูดจนตาย
ตายไปแล้ว
โคตรทรมาน
ไม่รู้ว่าแก
โดนลูกตาดูดเมื่อกี้ตายเลย
โดนดูดจนตายทรมานที่ไหน
เรายังรอดได้อย่างไร
ยังมีอีกปะ
ผมเก่ง
ยังเหลือใครบ้างหมดแล้วปะหมดแล้วนี่
สวัสดีครับ
กระโดดเนี่ย
กลับมาแล้วมีคามิอีกคนอ่ะมีคามิกับคุณเบลอ่ะ
โดนอุ้มมาหัวแรกเลยโดนลูกตาดูดละ
โคตร
เฮ้ย
อ๋อ
ทรมานเลย
ตัวอะไรอ่ะ
แม่งจะยิงเป็ดไอ้เป็ดจะยิงเป็ดเป็ดแม่ง
นึกว่าไอ้ติดตายเลยอีก
คุณ
เสือก flicker ไอสัตว์แม่งเสือกไปโดน
ตินลองจับเป็ดดิ
animal เตะ
อ๋อไม่ทันแล้ว
นี่
ขนมปัง
อย่าแกล้งเปิด
เป็นเด็กโซนเนอร์
ฮะ เดี๋ยวนะ
เอาคนกันหมดเอาโอ๊ะ
อุ้ย
นั่นไงนั่นไง
อ้าวเหี้ย ฝั่งนี้ก็ได้มั้ง
แล้วมึงลงมากับกูทำไมเนี่ย
อะไรวะมันชื่ออะไร
มึงลงมากับกูทำไม
มันชื่ออะไรตัวเมื่อกี้
จะรู้ไหม
ไม่ใช่เหรอ
น้องไม่ มันไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่แบบน้องมันจะบอกรัก
ไม่เป็นไรรอ เดี๋ยวก็มีคนมาเจอ
นึกว่าลง
เราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ตอนแรกอะ
น้องนานเฮ้ย อ้าว ออกก้า เป็นไร
เออมีคนเจอเราแล้ว
ทำไมมานอนตรงนี้
โอเค
อ้าว What the hell
ครับสภาพ
อะไรฮะ
โอเค
เฟิร์สมาลากสิ
เลย
ลากรถ
อ้าว
อ้าว
ตอนนั้นเป็นหลุมเหรอกูไม่รู้
เฟิร์ส
หลุม
Why did you do that
กู
เฟิร์ส
เฟิร์สลงหลุม
คุณนัท
โลกมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเฟิร์ส
มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยทีเดียวกัน
ให้คุณเบลเล่นให้คุณเบลเล่น
เออเออ
เราจะเกิดมาในการที่เลื่อนเหลือหนึ่ง
เดี๋ยว
โอเค
เอ้าคุณเบล
พั งทลายหมด
เอ้า
ไปเลยเหรอเลือดน้อยเหรอ
หายไปแล้วสี่
เละไปหมด
กดใช้ไงมันใช้ไงกดไม่เป็นกดไม่เป็น
หายไปแล้วสี่
เอาโอเค
แต่เราก็ลืมบอก ไฟแดงแล้วอย่า
เอาตายหมดเลยอะ
ไฟแดงแล้วอย่าเขย่า
ไปเลย
ตายหมดเลย เป็นไปได้
โอ้ย mermaid อะนะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
แต่มันก็ไม่น่าใช่สิ่งที่เรียกโว้ย
อะไรวะ
โอเคกูเห็นแล้วอะไรกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นเป็นเงาแล้ว
หัวเด็ก
อะไรอะอะไรอยู่ข้างล่างอะ
กูเห็นแล้วไม่รู้กูเห็นเป็นแม่ชี
ข้างล่างคืออะไรรูมเหรอ
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
กูเห็นเป็นแม่ชีกูเห็นเป็นแม่ชี
อันไหนวะ อันไหนไกล
เด็กมันร้องได้ด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้ไงตรงไงที่ขายไง
ได้ อย่าเขย่าน้อง
ทำไมมันแง่เป็นห้องพักเลยอะ
โอ้ยโทษ
เอาน้องวางนอนอย่าให้น้องตา โอ้ย
อย่าทุบหัวน้อง
ทำน้องทำไม
ไกลสุดแล้วปะ เปิดเลยเปิดเลย
อันไหนอันนี้เหรอ อะไรหลังกูไม่อะไรอะ
กูไม่รู้หลังมีอะไรกูถอยหลังก่อนแล้ว
มีแมงติดเหรอ อ๋อกูคิดว่ามันแมลงติดอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยแบบ
ยกยกยกช่วยกันช่วยกันมึงลงไปอีดอกมึงลงไปนี่
มันตื่นแล้วเหรอมัน
มันน่ากลัว
ไม่รู้อะเห็นแล้วเมื่อกี้ก็เห็นก่อนหน้านี้แล้ว
อ้าวเหี้ย
เอ้า
อ้าวแล้วโยนเราไปทำไม
รับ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 
กลับ
หลุดมือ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 
เออ ปกติเพื่อนกูบอกว่าข้างหลังมันจะมีแบบมีแมลงติดหลังกูอย่างเงี้ยผมไม่ใช่ แมลง
นั่นเรียก
แมลงมึงตัว
ตัวใหญ่ไป
แมลงเหรอ
ใหญ่มากเลยอะ
ไม่ แมลงตัวใหญ่
โอ้น้องอยู่นู่น
โอเค
อย่าพึ่งนะ
จะแอปเสียงทำไมวะ
อันนี้ผู้เล่นในคนหนึ่ง ไอ้ติน จับแล้วพูด
เสียง
ไม่ใช่กูไม่ใช่ติน
กูไม่ใช่ติน
กูจับสีไม่ได้
มันเปลี่ยนเสียงครับเปลี่ยนเสียง
คุณตินให้คุณตินลองเล่น
มันคืออะไร
เราลองพูดดู
ฮัลโหล อ๋อพูดตาม
เปลี่ยนวะ
ใช่
ได้มันจะพูดตามเปลี่ยนเสียงแล้ว
เป็ด
ทำไมเสียงคุณตินตอนมันปลอมเสียงมันไม่ค่อยต่างกัน
นั่นน่ะสิ
หรือคิดไปเองรู้สึกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ หัวเด็ก
รีบออกมาก่อนไหม
รถแตกมาวันรถแตกเลยเฮ้ยยังอยู่
ไม่แตก
เอ้ยไม่แตกไม่แตก
หัวเด็กมันเยอะว่ามีทั้งสองหัวเนี่ย
โอ้ย
ตังกระเด็นตังกระเด็นตังกระเด็น ไม่ดิดไม่ดิด เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไร
ตัวหนึ่งซ้ายที่เดียวกันทางเดียวกัน
แป๊บนึงลากมันลงมาดิ
นี่ไม่ใช่แม่ชีนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำไมมันกระโดดกลับมาทำไมมันกลับขึ้นมา ไอ้เหี้ย
มันไม่ตาย
ลงไปสิ
เฮดแมนแมนเนอร์
คนอินเดีย
สำเนียงอินโด
คนอินเดียทำเนียงอินโดคือเหี้ยอะไร
เลนผมว่ายินผมได้ผมดูโฮโลไลท์แล้วเลเน่มันอะไรอะเลเน่เขาพูดแบบ
อ๋อ
เฮดแมนแมนเนอร์
Oh my god, Hatman Manor.
What did you just say? Can you say that again?
Hatman Manor.
เป็น ยี่กูซื้อ
เดินไป เข็นรถไปโชว์การตรงตัว
ติด ส่งไม่ดีนะไปโชว์การทรงตัวนี่ ทรงไม่ค่อยดีแล้ว
หัวเราะอะไรอ่ะ
ไอเราก็เข้าใจ
มาจากไหนอ่ะ
ไอเราก็เข้าใจนึกว่ามันเดินได้
ตรงตัวตรงตัว
โชว์การทรงตัว
นักกายกรรมเก่า ไปไง
เชียววิ่งอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยหวยติด
อยู่ไหนวะ
เออวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูครับ
จังหวะสวยดีพี่ติน
เมื่อกี้วิ่งสวนลูมมา
ก็ จะถามว่าเดินยังไงแล้วก็ตุ๊บไปเลย
ปิดปิดปิด
เหลือแจกันอีกอันหนึ่งชาร์จก่อนปะ
ยกมาเลยก็ได้มาค่ะแจกัน
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อีกแล้ว
โอ้โหเปียโน
เฮ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
อ้าวโดนอะไร
ผี
แบบไปเขา
แม่ชี
โอ้โหแล้วเหี้ยดูนั่นแม่งเขียนรถดีสัตว์ โอ้ย
no เขาลุมมันตกอีเหรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โห
เหี้ยวิ่งมาทางตันแบบนี้ซวยเลย ลุ้มลุ้มลุ้ม fuck you
เอ้ยมันจะยุ้ย
ฮะ
ไป ไอ้เหี้ยไปสักทีดิ เอ้าโอ้โหมึงเปลี่ยนฝั่งมาอีก โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวระเบิดระเบิด
เออ welcome
จะหลบก็หลบไม่ได้
ของใจ
ในนี้มันมีสิ่งเดียวที่ฆ่ามึงได้ทั้งนั้นแหละ
อ้าว
มองไม่เห็นหลุมเลย
ของงาน ในนี้มันน่าจะมีแค่สิ่งเดียวที่ฆ่ามึงได้
ของมาดูพังง่ายพังง่าย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ตัว
โอ้อยู่นี่โอ้
เอาโดนติดเอา
อ๋อนี่คือโยนี่เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นหน้ามันเต็ม
ใช่
โอ้ตัวอ้วงข้างหลัง
เอ้าเหี้ย
อ้าว
やっべ。
ขายนะขายอะไรขายเลย
ใครตายอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ยิงเลเซอร์สิ
ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ใครตามมาใครตามมา
โยนนี่มาปะ
ไอ้เหี้ย
อะไร กูวิ่งไปไม่ทันนอก้าบอกว่ารอมันฉีด กูกำลังจะวิ่งไปไม่ฉีดใส่กูไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่
กูตายเลยไอ้เหี้ยแม่งกูโดนเอเลี่ยนจับแล้วไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็ฉีดเลเซอร์ใส่กูพ่อตาย
ตายสองคนเลยตายสองคนเลย
กูโดนเลเซอร์
งั้นเราไปเลยก็ได้มาเดี๋ยวซื้อเลือดให้อยู่
อ่ะซื้อเลือดดีกว่า
โดนตากดยก
เฮ้ยเหี้ย
โดนตา
นะ
ผ่านมาได้ไงวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะรู้อะไรอ่ะ
อยากรู้หรือเปล่าอะไรอ่ะ เชี่ยปืนเลเซอร์คนแรง
โยกมามันเจออะไร
แล้วทำไมมันถึงผ่านเข้าไปแล้วไปหาคุณคามิ คือพี่จะเอาทุกอย่างเลยเหรอ
รับทุกอย่างไปแล้ว รับทุกอย่างไปแล้ว
อยู่ดีไหมอ่ะตายแล้ว
ก็น่าจะ ยังอยู่แต่ไปไหนอะ
ไม่อยากจับอย่างอื่นนะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวกดปุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรม
ได้แหละ
เฮ้ย ได้
อ่ะ
ได้ใช่ไหมวะ
ได้แหละมั้ง
เฮ้ยขอบอาจจะเกินอยู่มั้งนะ
เอ้ยโอ้ไม่นะ
ชิบหายแล้ว โอเค
ขี้แตก
แตก
อะไรแตก อะไรแตกนะ
เฮ้ยรถอยู่
ไม่ขี้แตก
ขี้แตก
แค่เข้าขี้แตกเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงอะขี้แตก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
โอ้โหแม่งมาพร้อมเพื่อน
จับอะไรไม่ได้ มองไม่
มาพร้อมเพื่อนหรือมาพร้อมวง
เป็นไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่ตัวอยู่นี่
จูม
จับตาดูดีๆนี่ระเบิดเนี่ย
มึงออกไป
ไอ้โทษ
เฮ้ยเชี่ยมัน
โดนอยู่โดนอยู่โดนไอ้โดนนี่เฮ้ยอะไร
โอ้
เหี้ยอะไรเยอะแยะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงมาจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่ของกู
โอ้แม่งเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ทำไมกูกระตุกขนาดนี้เนี่ย
มหากรรมคู่อะไรวะเนี่ย
แม่งเอ้ยขยับแบบคนกระตุก
ตัวอุ้มระเบิดด้วย
ระเบิดเวลา
ตัวอุ้มอ่ะ
ตอนพบเขา
ลวงปะ
แม่งเอ้ย
ล่วงนะ
มึงจะระเบิดมึงก็ไม่กระซิบสักคำเลย
รับคนแม่น
มึงเดินอยู่ๆแม่งเดินมาจ้องหน้าระเบิดใส่หน้า
ระเบิดเวลา
ทำไมเสียงมันเป็น
ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะ
เคยแต่แบบว่า
กูโดน
ไม่น่าต้องหา
ถอยหลังถอยหลัง
ของ
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมัน
ตบเป็นยุงเลย
อะไรมา
ลูม
โดนลูมตบ นิ่มๆเลย แฮกไม่ยิงนิ่มๆเลย
เอาคอนถูตายกี่โมง
ได้แหละ
ไม่รู้ว่าตบใช่ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วล่ะ
ออกได้เนี่ย
ออกกาย
พี่แต่มึงไม่สนใจคนทุบ
เฮ้ยเหี้ย
มันเดินมาแล้วมันเดิน
กูลืมไปกูแอบไม่ได้ด้วยว่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะสองตัว
ฮะ
กูจะเยี่ยวเล็ดแล้วนะ
คำถามคือออก้าตอนนี้อยู่ไหน
ไปเปิดจุดขาย โอ้ยจิบิ
อุ้ยเหี้ยออก้าจะ
ไอ้แฮก
อุ้ยอะไร
โอ้อุ่นใจเหลือเกินที่เป็นมึง
โคตรเก่ง
อยาก
จริงๆถึงเราจะตายไปแล้วแต่มุมนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ ระเบิดระเบิดระเบิดหลังระเบิดหลังออก้า
อย่างไรวะ
ไม่ลงหลุมซะด้วยแม่ง
เป็นกูก็
ไม่นะ
ไม่
เราจะตายกันหมด
แต่ละคนแม่ง
ยิงไกลจัง
อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
นั่นไง
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยหนอ
ยิงซ้ำศพกูด้วยอีดอก ไอ้เหี้ยเว้ยโอกา จะโดดออกมา มีลุง
อะไร ลุงข้าง กูรู้ ก็กูต้องไปเนี่ยโอ้โหโลสปอนตรงหน้า
โอ้ย
จิบี้อีกไอสัตว์เออ
ด้านหลังกู
ทางไหนก็
ถ้าจิบบี้อยู่แถวนี้ลุงก็อยู่ใกล้ๆเลยที่
โอ้ยอย่าแม่งเดินโอ้โห
นั่นไง
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้น่ากลัวใช่ไหม
ก่อนตาย
adventure ไอ้สัตว์
ดุ้งเลย
เฮ้ยลุง
ไอ้
โอ้โห
ยิงกู
จะซ้ายทีขวาที
อยู่ไอ้สัตว์ลูกซอง sniper
โอ้ย
แล้วแม่งมาด้วยนะ
ผมไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นเซนเซอร์เหมือนกันแต่เพราะบางทีอะไรวะ
ดูมันเดินลงมาดิ
เดิน
เพราะบางที
ไอ้เหี้ยดึงหลังมาอีก
ตัวอุ้มดีนะไม่เห็น
เสียงที่อะไร
กันแตก
เสี่ยวมันคอมโบตัวอุ้มไปหาพ่อ
จิบบี้
ออกล้ากลับไปหาลุง
โอ้โห ไอ้ จี
รู้สึกว่าเหมือนปืนเลเซอร์มันปรับมาแรงขึ้น
เฮ้ย 6,000 กูเกือบแล้ว
ไอ้ class cannon ไอ้คลาสเลเซอร์ มันยิงดูมีเดียวตายเลย
ไฟจราจร 33,000
เลยเหรอ
อืม
เนี่ย
แล้วฟักไฟจราจร
ปั่น
แล้วห้องที่เหลือ
โอ้โหแล้วจุดขายโอ้
มันไม่ถูกใจเลยถ้าไม่มีหัวคนอยู่ใกล้ๆอ่ะมีใครช่วยมองอ่ะ
อะไรนะ
ติดที่อะไรน่ะ
ผมถึงบอกว่าผมรำคาญไอ้ไฟจราจรเพราะฐานแม่งเนี่ย ติดห่าติดเหวเหี้ยอะไรไม่รู้นักหนา จะย้ายทีแม่งก็ติดที
เฮ้ยโอเค
มันยังไม่หายแดงหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
เหตุการณ์ที่คุณเคยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นกูล่ะฮัลโหล
ไปได้จักรยาน
ลากไปไม่ได้อะ
ก็สองคนสิ
ไม่เมื่อกี้อยู่ไหนเอาไปด้วยกันเลย เอาไปด้วยกันเลย
ไอ้เบลล่าไอ้เบลล่ามันก็ยังอุตส่าห์ตามไปนะ
อะเราไม่ทัน
รับไม่ทันเหมือนกัน แล้วมันก็ลงตามไปไง
Tell me I'm the only one, yeah.
Tell me I'm the only one, only one. Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one, only one.